สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับมหัศจรรย์ฟุบุกิอาวุธเฉพาะสร้อยคอจินตนาการประกายแสง NuTTy นะครับผม เราอยู่ในดีพิบัติ nobodyx กับตีสี่ฮะวันนี้วันที่เจ็ด เดือนห้านะครับ แล้วก็มาแล้วครับสร้อยคอในจินตนาการนี่สร้อยคอแบบพังล็อกนะครับผมฟุบุกิไป ไปสู่เขาเรียกว่าสุ่มไหม <laughs> ไปซื้อไปซื้อกัน แล้วก็ไปรีวิวนะครับผมจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับผม
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ไปครับ แล้วนี้ผมตื่นตีสี่มาเลยไง <laughs> มาลากยาวมาตรงนี้ฮะ วันนี้เอาอาวุธเฉพาะสามดาวก่อนนะครับผมสามดาวไปก่อนมา อัญเชิญเฉพาะ ไม่ใช่ มันอยู่ อัญเชิญดีเลิศ อัญเชิญเฉพาะนี่ฮะ อ่ะมาดู มาดูตรงนี้กัน ปึ๊บจิกโอ้โหนี่ บอกมาดิ บอกมาดิมาดิเออมาดิ เอาดูอีกทีดูอีกทีแบบมาดิ <laughs> ถ้ามีเสียงพากย์มันจะดีมากนะก็ตู้มไป อ่ะ ไป สุ่ม สุ่มจริงๆก็คือเจ็ดครั้งนั่นแหละนะครับผมเอ้ยไม่ใช่แปดครั้งแหละแปดครั้งแต่ราคามันเจ็ดสิบตั๋วดำนะครับผมมา อัญเชิญมาเลยครับรอบแรกครับฟึบ นี่ฮะมันจะได้เศษฟูบุกิ UR แล้วก็เศษฟูบุกิ SSR ด้วยนะครับแล้วก็ได้ เศษตรงนี้มาด้วยนะครับผม ได้เศษม่วงป่ะ ถ้ามีเศษม่วงก็คือเอาไปทำดาวม่วงได้นะครับผม แต่เศษเน้นเศษฟูบุกิไว้ก่อนนะครับผมยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้สร้อยคอจินตนาการอยู่แล้วนะครับ ไปครับตรงนี้นี่ แล้วมีเศษม่วงฟูบุกิ SSR นี่ไง <laughs> อ่ะไปต่อครับ ตรงนี้โอ้โหอยากได้อยากได้เศษ UR เยอะๆอ่ะ เอ้ยมีสร้อยคอฟูบุกิอันนี้ด้วยนะครับผมโอเค ปึ๊บนี่ไงได้เศษม่วงนะครับโอ้โหอยากได้เศษม่วงเยอะๆอ่ะจะได้ห้าดาวม่วงไวๆนะครับผม เออ ปึ๊บ เรียบร้อยครบแล้วมั้ง ครบแล้วล่ะหุ้ยนี่ได้เศษสามเลย ตืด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 มา รับกัน แล้วก็เดี๋ยวรีวิวใช่ไหมรีวิวเสร็จแล้วเดี๋ยวมี real time ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมี real time แต่ real time จะเป็นคลิปหน้านะ นะครับแล้วมาแล้วครับสร้อยคอจินตนาการเอ้ยอันนี้แปลตรงว่ะ อันนี้แปลตรงนะครับผมไปไปอัพกันครับอัพกัน มาฟูบุกิตอนนี้สี่ดาวม่วงนะครับ passive พิเศษขั้นสองพลังแปดสิบเจ็ดล้านนะครับพลังโจมตี หกล้านแปดแสนนะครับผมมา เอา ulti ตอนเนี้ย ulti ตอนเนี้ยฮะ สร้าง damage ด้วยการโจมตีห้าครั้งแก่เป้าหมายทั้งหมด แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ติดสถานะล็อกเป้าหมาย ล็อกเป้าหมายก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังของพลังโจมตีนะครับผมแปดร้อยกับหนึ่งร้อย แปดร้อยกับหนึ่งร้อย ถ้าอัพไป ถ้าอัพไปจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าอัพไปจะเกิดอะไรขึ้น หนึ่งพัน กับ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หนึ่งพัน กับ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเพิ่มมาเยอะเหมือนกัน ถือว่าเพิ่มมาเยอะนะถือว่าเพิ่มมาเยอะอ่าถ้าเกิดเราอัพอันนี้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม ไป วึบ เพิ่มขึ้นมา สี่แสน สี่แสนนะอัพสำเร็จนะครับผมนี่ save ภาพก่อน save ภาพก่อนบอกทีมงานว่าอัพดาวสำเร็จ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปหนึ่งปึ๊บ อ่า โอเค มา เฮอริเคนรอบทิศแบบขั้นสุดยอดขั้นสุดยอดนะครับสร้อยคอจินตนาการ ไป อัพอย่างนี้มาแล้ว เราไป พี พี เลยดีไหม พี พี ช่วงนี้ โดนจีน่าวูตีไหมนะ <laughs> โอเค ยังมีท้าสู้แพ้ด้วยนะเออยังมีท้าสู้แพ้นะครับผม เออเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ โอ้โหมีท้าสู้แพ้ด้วยนะครับผมอ่ะ <laughs> มาดูกันว่าเรายังสู้จีน่าวูได้อยู่หรือเปล่า แต่ว่านี้เราเอาอาวุธเฉพาะมาแล้วน่าจะดีขึ้นนะครับผม มาตีกัน นะครับครั้งที่แล้วในศึกโดนตัวบั๊กทั้งผมทั้ง ไอ ดี พี่บัตเรียกว่า ไอ ดี พี่บัตแล้วก็ ไอ ดี จีน่าวูดแพ้กับไฮแลนด์นะครับผมเออมาตรงนี้ครับอัพมาแล้วนะครับเปิด mission อยู่หรือเปล่า มาดูกัน เดี๋ยวเปิด mission ตอน ตอนฟูบุกิได้ ulti แล้วกันนะครับผมมา ซอมบี้แมนเปิดก่อนครับตรงนี้สีอยู่ฝั่งสีฟ้าด้วยนะฮะไปครับเฮอริเคนรอบทิศแบบอาวุธเฉพาะสุดหล่อเท่มาแล้วปึ๊บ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 ไปฮะตรงนี้ เอาละระเบิดเพี้ยกันไปครับ เอาละสะสมพลังจู่โจมครับอีกาซานายกับกาแล็กซี่อิมแพคโตมาโอ้โหเจ็ด เจ็ดร้อยล้าน damage <laughs> เจ็ดพันล้านหรือเปล่า ปึ๊บไปตรงนี้ โคตรแรง มาครับซอมบี้แมนสวนคืนกลับมาครับตรงนี้ ลองดูฟูบุกินะฟูบุกิเราได้ไล่ ulti ก่อนนะครับเราก็เลยฝากฝากพายุนรกไว้นะครับอันนี้ทางฝั่งจีนอาวุธยังไม่ได้อัพอาวุธมานะเพราะว่าเราตื่นตีสี่มาเลยทีเดียวเชียวนะครับผมตรงนี้ระเบิดเพีย อะละอันนี้กาซานายครับกาซิมแพ็กโตโอ้โหอย่างแรงฮะอย่างแรงครับตรงนี้ระเบิดเพีย เอาละสิกือยากากิเฮ้ย อันนี้ยุงแดงเราได้ปาดด้วยเฮ้ย พอได้อัพอาวุธเฉพาะแล้วเราได้ปาดด้วยเหรอเอาเรื่องเฮ้ย ยุงแดงนี่เราไม่ได้เห็น ulti มานานมากนะ เออ เอาฟูบุกิติดโล่ครับราชาลึกติดโล่ไปแล้วฮะโอ้โหด้วยแรงระเบิดของฟูบุกิครับ โอ้โหอาวุธเฉพาะเท่านั้นนะ อาวุธเฉพาะเท่านั้นนะบึ้มมาตรงนี้ฮะระเบิดเพี้ย บึ้มมาสนามแรงบิดมาอือหืออย่างแรง Goketsu ต่อยมาครับ ระเบิดเพี้ยกันมาระเบิดเพี้ยกันมาโอเคสนามแรงบิดสวนคืนกลับไปครับติดโล่ไปเลยทีเดียวเชียวฮะโอ้โห ไอรูนใหม่นี่ก็ต้องรีวิวหรือเปล่าฮะโอ้โหเหมาะกับเหมาะมากครับที่จะมาเป็นการใช้ใหม่กับมาพร้อมกับฟูบุกินะสำหรับรูนใหม่นะสนามแรงบิดแบบขั้นขั้นสอง โอ้ระเบิดเพี้ยโอ้โหตีติดโล่เลย แล้วพายุนายกมาอีกฮะตรงนี้พายุนายกครับโอ้อาวุธเฉพาะสุดหล่อเท่ครับระเบิดเพี้ยโอ้ระเบิดเพี้ยครับโอ้โหนี่กาซานายครับ บอกเลยว่ามีตีหมู่สองตัวแบบนี้ฮะโอ้ติดโล่ไปเลยฮะ โอ้โห ระเบิดฟุปุกิครับพายุนายกครับ โอ้โหแล้วซอมบี้แมนสวนขึ้นกลับมาจังหวะอย่างเงี้ยโอ้โหติดโล่แล้วติดโล่อีกครับติดโล่แล้วติดโล่อีกครับจิโกโยจิมาครับตรงนี้ ทางฝั่งจีนาวูดครับปาดมาครับเรายังรับแรงแทกได้ไหวอยู่ครับโอ้โหเปิดก่อนทุกตัวได้เปรียบทุกประการของจริงครับตรงนี้ติดโล่ไปอีกแล้วฮะแล้วอีกาซานายนี่โอ้โหหมื่นหกพระเจ้าอย่างแรงนะครับฟูบุกิติดโล่ฮะตีธรรมดาครับยุงแดงฮะไม่มีลูกไฟใช้ครับยุงแดงอะไรล่ะเออสนามแรงบิดโอ้โหวิกกี้ระเบิดฟูบุกิ ยุง เขาเรียกว่ายุง ยู อาร์ กับ Goketsu UR ได้ไปหวานเลยนะฮะตรงนี้แล้วยุงติดโล่ไปที่เรียบร้อยครับยุงตีธรรมดาไม่มีลูกไฟใช้ครับโอ้โหฟูบุกิอาวุธเฉพาะมานี่มีผลเยอะนะฮะน่าจะมีผลเยอะครับแรงมากนะฮะ แรงจัดๆจริงๆนะตรงนี้ โอ้โหได้เปิดก่อนด้วยนะแล้วเปิดก่อนนี่คือระเบิดเพี้ยแบบ ขั้นสุดยอดฮะ โอ้โห บอกเลยว่าบอกเลยว่าเดี๋ยวตาสุดท้ายขอเปิด Dimension ขอเปิด Dimension มาครับในตาที่สามนี่ครับรอบที่สามอะนี่ระเบิดโอ้โหโคตรแรง อู้ ระเบิดฮะ ระเบิดอย่างแรงครับตรงนี้แล้วไปครับมาครับเฮอริเคนรอบชิดปาบ ปาบปาบปาบปาไปฮะ โอ้ไอที่มันระเบิดแรงจริงไอที่มันแรงอ่ะมันคือระเบิดเว้ยโอ้อีกาซานายครับเปี้ยงมา อือหือ ซอมบี้แมนลงไปนอนฮะอย่างนี้ สกิยะก็คือทั้งลบโล่ทั้งทำให้เด็กโล่หายไปอีกทีนึงตรงนี้อือ อย่างแรงฮะตรงนี้ระเบิดเพี้ยแล้วสไตล์ข้างมาครับ จักรพรรดิเด็กครับ ตรงนี้ทำให้โล่เด็กหายครับ โล่เด็กหายมาสไตล์ข้างซึคืนกลับมาครับ ตรึบมา มา แล้วก็ระเบิดเพี้ยโอ้โหผมว่า Goketsu นี่ฮะโอ้จบเร็วขึ้นเยอะเลยนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่น่าจะยื้อกันนานกว่านี้ครับ โอ้อาวุธเฉพาะฟุบุกิมาครับทีหนึ่ง อย่างไวโอ้โหไม่รู้ว่า real time จะเร็วขนาดไหน real time น่าจะเร็วขึ้นเยอะครับใครเปิดก่อน real time นี่ฝั่งสีฟ้าได้เปรียบชัวร์ ฝั่งสีฟ้าได้เปรียบชัวร์นะครับผมปาดไปตรงนี้ แล้ว Goketsu ครับ เควียงหินถามทางกันมาครับ เอาละครับแต่ Goketsu จีน่าวูนี่ถึกนะถึกจะจัดนะฮะยังไม่ติดโล่เลยฮะ ตรงนี้จิโกโยจิครับนี่อาวุธเฉพาะสุดสามดาวสุดหล่อเท่เอเอเอครับ โอ้โหไปครับอีกาซานายครับนี่อีกาซานายปึ๊บไปโอ้โหระเบิดเพียอีกาซานายอีกทีนึง อู้ได้แรงตีครับตรงนี้ ได้แรงตีครับโอ้ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาต้องลงไปนอนอีกทีนึงโอ้โหระเบิดมันแรงจัด ระเบิดมันแรงจัดแล้ว ยุงปาดมาแล้วระเบิดเพียลงไปนอนแล้วจักรพรรดิเด็ก แล้วเหลือ Goketsu จีน่าวูดครับ Goketsu จีน่าวูดนี่เรียกว่าแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีโอ้โห ยืนอยู่ยืนยงคงกระพันครับ โอ้แล้วเควียงหินถามทางกันมาตรงนี้ อ่าแล้วครับติดโลหรือเปล่าฮะ เควียงมาอีกทีนึงฮะ อือหือรับแรงกระแทกแรงจัดๆครับแล้ว Goketsu ครับไปครับเควียงมาตรงนี้ แล้วก็เข้าสู่ turn ที่ห้าครับมาดูกัน Goketsu จะอยู่รอดจนถึงสิบ turn หรือเปล่าฮะโอ้รีวิว Goketsu จีน่าวูชัดๆโอ้ตรงนี้อ้าวเริ่มเริ่มเข้าเนื้อครับเริ่มเข้าเนื้อหรือเปล่าฮะตรงนี้ ไปครับยุงแดงป่าครับ เอาแล้วต้องติดโล่แล้วฮะเอาครับติดโล่โอ้โห เออกาแล็กซี่แพ็กโตครับ แล้วก็ Goketsu สวนขึ้นกลับมาครับอันนี้โล่หายไปแล้ว มาครับเฮ้ยแต่ อ่ะพูดตรงๆว่าอาวุธเฉพาะฟุบุกิมีผลมากๆนะครับยิ่ง ได้เปิดก่อนด้วยเนี่ยมีผลอยู่แล้วนะครับ เออแล้วตัว damage ได้ซัดทุกตัวอย่างนี้ก็คือ น่าจะโอ้โห damage สอง <laughs> damage สอง ตรงนี้ซอมบี้แมนครับลุกขึ้นมาครับขอขวานโจมตีสวนขึ้นกันมา เอาละครับเป็นยุงครับ ปาดไปครับลบโล่ ลบโล่พร้อมกับทำให้ติดโล่อีกรอบนึงหรือเปล่าต้องลุ้นระเบิดฟุบุกิ ไปครับชี้บาบอมกันไป ตาชึม ระเบิดเปียะนี่ไงติดโล่นะฮะ เอออย่างน้อยก็จบเร็วขึ้นนะครับผม อย่างน้อยก็จบเร็วขึ้น มาครับ Goketsu ต่อยธรรมดาครับ ระเบิดเพีย เข้าสู่ turn ที่หกด้วยความรวดเร็วนี่ฮะระเบิดเพียติดโล่ฮะ ระเบิดเพียติดโล่ฮะตรงนี้ เพลงมันจัดเพลงมันจะเจียดจริงๆปึ๊บไป เอาละสกิยากากิปิด job เลยหรือเปล่าครับ ติดโล่อีกทีหนึ่ง อีกาซานายครับอีกาซีแพ็กโตปึ๊บไปเรียบร้อยโอ้โหพายุนรกข้างฟุปุกิครับเป็นไงรายละเอียด damage ฮะ นี่ฮะโอ้โหแต่ damage ของราชาทะเลลึกยังแรงกว่านะฮะว่าตีหมู่แรงที่สุดในเกมตอนนี้นะแต่ฟุปุกินี่ฝากโล่ไว้ในกายเธอนะครับผมโอเคเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดไลค์กันเยอะกด subscribe กันเยอะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่ในดวลเรียลไทม์ไฮไลท์เรียลไทม์นะครับเดี๋ยวอัดมาให้ดูขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ